เครื่องชาร์จแบตเตอรี่นะครับ พูม่ารุ่นนี้นะฮะ พูม่ารุ่นนี้นะครับ เขาไม่ได้เขียนว่า ลวดทองแดงนะฮะ ก็ไม่ผิดนะ แต่ผมคิดว่าจะเป็นทองแดงทุกรุ่นนะครับ พูม่าสุดท้ายไม่ใช่ทองแดงนะครับ อาจจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ อลูมิเนียมกับสแตนเลสนะฮะ ดูนะ ผมผมผมได้ทำการขูดนะฮะ ขูดชนวนตรงนี้นะ ขูด เส้นตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะ ตรงนี้นะฮะ เป็นอลูมิเนียมหรือเงินนะฮะ ทำจากอลูมิเนียมหรือสแตนเลสนี่นะ ตัวไปอลูมิเนียมนะฮะไม่ใช่ทองแดงนะครับ เสียดายมากเลยนะฮะ ถ้าเป็นทองแดงจะดีนะ เรื่องหม้อแปลงนะครับ แต่ส่วนไอ้สายเหลืองนี่จะเป็นทองแดงนะฮะ เหลืองๆนี่ทองแดงนะฮะ อันนี้ไม่น่าสำคัญเท่าไหร่ที่สำคัญคือ ตัวนี้นะตัวหลักนะ ตัวชนวนหลักนี่ เป็นอลูมิเนียมนะ เออ